สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ วันนี้ก็มีความฝันมาฝากนะครับ แหม ทีแรกแอดก็จะลงดีไหมเนาะ เพราะว่าเลขตัวหนึ่งก็ไปออกลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ แหม ซื้อวันพุธมาวันศุกร์นะครับเนาะ เกือบ ก็เลยว่าวันนี้ก็มาลงรวมทีเดียว เพราะว่าเมื่อวานคุณแม่ฝันรวยก็มาฝันย้ำนะครับ ก็ยังไงก็ต้องบอกบุญนะครับ เพื่อน FC เนาะ ก็ร่วมบุญกันนะครับเนาะ งานที่วัดปทุมวันนะครับเนาะ ก็ครูบาอาจารย์ฝากมานะครับ ให้ช่วยกันนะครับ พระอาจารย์สมรักท่านก็ดูแลก่อสร้างโบสถ์นี่แหละครับเนาะ ก็รักษาการอีกวัดหนึ่งนะครับ ห่างไปประมาณ 2 กิโลกว่าๆ นะครับ ก็เป็นวัดปทุมวันนะครับ แล้วก็ผลงานเพลงก็เร็วๆ นี้นะครับเนาะ ก็เอาละครับ เดี๋ยวมาเข้าความฝันเลยนะครับเนาะ วันก่อนนะครับ ช่วงกลางคืนนะครับ คุณแม่ก็ฝันว่าเหมือนมีผู้ชายมาตะโกนนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ มาตะโกนลั่นเลยนะครับ ตะโกนลั่นว่า ไอ้เลขที่ให้รอบแรกเนี่ยมันไม่มานะครับ เพราะมันดังมากนะครับ สงสัยมันจะไม่ออก มันดังเกินไปนะครับเนาะ ก็เลยว่า แกให้ไปดูเลขนะครับ ดูเลขสีแดงเลย แกบอกว่า ให้ไปดูที่วงไฮโลนะครับ เอ๊ะ คุณแม่ก็เลยแบบ คือเขามากันหลายคนเนาะ เขามากันหลายคน แล้วก็คุณแม่ก็เดินตามไปที่เหมือนวงไฮโลเลย พอไปเนี่ย ผู้ชายเดินยังไม่ถึง ผู้ชายที่มาด้วยกันนั่นน่ะ คือเขาพากันยืนชี้นะครับ ชี้เหมือนชี้ให้ดูว่า ไอ้ที่วงไฮโลตรงที่กระดาษนะครับ มันเห็นเป็นตัวเลขสีแดงเลยเขาบอกนะครับเนาะ พอคุณแม่มาก็เข้าไปดูนะครับ ข้างบนนี้มันก็เป็นเหมือนจุดๆ จุดเหมือนไฮโลนะ เขามีกระดาษวางอะ กระดาษที่เขาแทงไฮโลเนาะ ก็ทีนี้ก็มองไปเห็นเหมือนข้างบนมันเป็นจุด อันดับแรกมันก็จุดห้าจุด ต่อมามันก็จุดมันอยู่ข้างบนเนาะ ตัวเลขมันอยู่ข้างล่างสีแดงนะครับ ก็เป็นจุดสี่จุดนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอีกอันหนึ่งก็จุดสี่จุดนะครับ เป็นเลข 544 นะครับ ก็มองไปก็เห็นสีแดงจริงๆ นะครับเนาะ เมื่อวานคุณแม่แกกลับมาแล้วแกฝันกลางวัน แกบอกแอดว่าฝันดีมากเลยเมื่อวาน เมื่อวานแกไปช่วยงาน แกบอกว่า นอนอยู่มาเหนื่อยมาก ฝันตอนกลางวัน แต่ทีนี้ในฝันนั้นเป็นกลางคืนนะครับเนาะ แกขึ้นไปเนาะ คุณแม่อธิบายแอดก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นบ้านหรือมันเป็นศาลาเนาะ มันจะมีที่แบบเหมือนขึ้นไปมันเป็นพัก พักข้างล่างมันจะมีคนนั่งอยู่เยอะเต็มเลย และพอพักขึ้นไปอีกมันเป็นที่พักอีก แล้วก็มีแอดกับคุณยายนะอยู่ด้วย แต่ข้างบนสุดนั้นเป็นคุณยายนะครับยายทวด เป็นยายทวดนะครับยายทวดก็เหมือนอยู่บนสุด คุณแม่มองไปยายทวดนี่ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เจ้าที่นะ เป็นเหมือนเทวดานะแกบอกนะ ก็เหมือนประชุมอะไรก็ไม่รู้นะ ข้างล่างก็อันไม่ใช่ข้างล่างมันเป็นพักขึ้นไปเหมือน ความรู้สึกแอดคิดว่าเป็นเหมือนศาลเนาะ พักข้างล่างคนก็อยู่เต็มเขาเหมือนเขาเรียกกันมาประชุมอะไรสักอย่างนี่แหละ เอาคุณแม่ก็ กับแอดก็ไปอยู่แล้วก็เหมือนประมาณว่า ไอ้คุณยายก็บอกว่าเหมือนก็ เนี่ยให้รู้บ้างว่าความทุกข์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เลขไม่เข้าเนาะ ก็คุณแม่แกโกรธนะโกรธแบบ ก็ต่อว่าคุณยายทวดเหมือนกันแบบเหมือนแกโวยวายแหละ โวยวายบอกว่า ทำไมทำให้แบบลำบากอย่างเงี้ยเลขไม่เข้าอะไรเงี้ย ยายทวดก็บอกเหมือนให้เราแบบ มีกรรมบ้างมีทุกข์บ้าง ก็จะได้รู้ว่าความทุกข์มันเป็นยังไงเนาะ <laughs> ติดหนี้เป็นยังไงอะไรเนี่ยเนาะ ก็เหมือนประมาณแบบให้เข้าใจอะความรู้สึกความทุกข์ยากอะนะ แม่แกก็บอกมันก็ทุกข์มาเยอะแล้วแหละ ก็ทุกข์มาเยอะแล้ว และยายทวดก็บอกว่าตอนนี้เลขมันขึ้นตารางแล้วเราให้ไปดู บอกเลขมันขึ้นตารางแล้ว คุณแม่ก็ถามว่าเลขไหนไอ้เลขที่เคยมาบอกก่อนไหม อันนี้ ยายทวดบอกว่ามันเลขนั้นมันดังเกินมันอาจจะไม่มานะ แล้วก็ เอาแล้วให้ซื้อเลขไหนล่ะ คุณแม่ก็บอกให้คุณยายทวดก็ให้ดูเลขนะครับคือเลข09แกบอกเลขเนี้ยขึ้นตารางแล้ว ขึ้นตารางความหมายแล้ว คือภาษาโบราณน่ะขึ้นตารางเราไม่รู้ว่าอะไรเหมือนอาจจะเป็นกระดานแล้วเขาขึ้นเลขตัวนี้นะครับเนาะ เลข09เนี่ยนะครับเนาะ ก็ ส่วนไอ้เลข คุณแม่ก็ถามว่าแล้วไอ้เลขที่เขามาบอกสีแดงนั้นมันจะมาหรือเปล่า เขาบอกว่ามันอาจจะมาก็ได้ยายทวดบอกแต่ทวดบอกว่ามันจะมาก็ได้เพราะแต่ว่าเขายังไม่ขึ้นตารางเลขนี้นะครับ เลขสีแดงที่ฝันเห็นวัน กลางคืนนั่นแหละครับ544ส่วนเลขที่ ให้ที่ยายทวดบอกเนี่ย ก็คือ ขึ้นตารางเนาะเหมือนตีวงกลมไว้แล้วขึ้นตารางส่วนข้างบนนี้เนาะจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะตัวเลข ก็ อันนั้นผู้ชายเนาะมาตะโกนบอกลั่นเลยนะแกบอกแกลั่นจนตกใจมาก คุณแม่แกตกใจกลัวมากเลยเนาะ ตกใจจนแบบขนาดตื่นไปห้องน้ำมันก็ยัง ทีแรกดีใจนะ แต่ทีนี้เหมือน พอกลับมามันก็เสียงมันเหมือนยังลั่นนะ เหมือนว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วยังตกใจอยู่นะครับเนาะ ข้างบนเนาะ พอกับยายทวดบอกว่าอาจจะมาก็ได้ แต่ยังไม่ขึ้นตารางนะครับ ส่วนเลขที่ขึ้นตารางแล้วย้ำเลย อาจจะเป็นเลขล่างนะครับ ก็คือเลขนี้นะครับ เนี่ยอาจจะมาล่างก็ได้นะครับ แต่คุณยายทวดบอก 09 นะ ไม่ใช่ 90 คือเน้นอย่างนี้เลยนะ แล้วคนที่อยู่ชั้นล่างสุดเขาก็บอกว่า เลขอะไรก็แล้วแต่ถ้ายายพูดน่ะ ถ้ายายอยากให้ออกมันออกหมดเลยนะครับ เหมือนว่าตัวเลขนี้อยู่กับยายทวดหมดเลย แต่ว่าอย่างว่าแหละ ยายทวดบอกเหมือนเรามีกรรมที่ต้องแบบแบกรับเนาะ แต่น่าจะเหมือนมันจะหมดแล้วเนาะ แบกมานานแล้วไม่เข้านานแล้วก็ลำบากติดหนี้ติดสินเนาะ คุณแม่ฝันรวยแกก็นั่นแหละครับ ก็เอาละครับเพื่อน FC เนาะ ลองดูนะครับ แต่ว่าวันนั้นลาวพัฒนานะครับ ก็ออก 854 อะไรเนี่ยแหละครับเนาะ 845 หรือ 854 เนาะ โอ้ พากันซื้อวันพุธเนาะ เลขเนี้ยมาออกวันศุกร์นะ แหม แอดลืมกดวันศุกร์ เอาละครับ ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับเนาะ ก็ติดๆ ไว้หน่อยนะครับ ข้างบนก็ยังไม่ได้ขึ้นตารางก็ แต่เป็นเลขสีแดงเลยนะครับเนาะ แล้วก็มาลาวพัฒนาแล้วจะมาอีกไหมเนาะ แต่ส่วนข้างล่างนี่ โอ้โห ยายทวดย้ำเลยนะครับเนาะ ว่าเขาขึ้นตารางแล้วนะครับ เอาละครับ วันนี้พอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ